ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุน
โดยการกดที่ปุ่มสนับสนุนนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ดวงตาของหลานเซียนโยเปล่งประกายด้วยรัศมีจางๆ นับถอยหลังในเวลาพักหมดเวลาแล้ว อาสูรเทพแปดมือที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคำรามเสียงดังและกระพือปีกไปข้างหลังเขา เขาเป็นเหมือนดาวตกแล้วพุ่งตรงไปยังหลานเซียนโย แก่นแท้ของอสูรเทพแปดมือในอกของเขาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงและสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวนั่นก็คือรัศมีแห่งการทำลายล้างแพร่กระจายออกมาในทันที เพื่อไม่ให้หลานเซียนโยมีโอกาสได้พักผ่อน การโจมตีทั้งหมดของเขาจึงถูกจำกัดอยู่เพียงการโจมตีนี้ด้วยค่าชีวิตของเขาเขาได้เผาไหม้แก่นแท้ของอสูรเทพแปดมือของตัวเองระเบิดพลังทำลายล้างที่ทรงพลังที่สุดออกมาและพยายามสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง หลานเซียนโยข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของวิธีการใช้การต่อสู้นี้คือใช้พลังงานจากการระเบิดขณะเดียวกันหลานเซียนโยมีเวลาพักผ่อนมากที่สุดและสามารถเล่นเกมได้มากที่สุดแต่ในขณะนี้แสงสีม่วงทองสองดวงก็พุ่งออกมาจากดวงตาของหลานเซียนโย อสูรเทพแปดมือรู้สึกราวกับว่าค้อนขนาดใหญ่ทำลายโลกได้ปรากฏตัวในโลกจิตวิญญาณและโจมตีทะเลจิตวิญญาณของเขาอย่างแรง ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในสมองของเขาทำให้เขาเข้าสู่ภาวะมึนงงทันที หลังจากนั้นไม่นานการควบคุมแก่นแท้ของอสูรเทพแปดมือเริ่มแรกมีปัญหาทันที ช่วงเวลาต่อมาเวลาหยุดนิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งในทันทีและเวทีหมายเลขหนึ่งดูเหมือนจะตกอยู่ในความเงียบงันในทันที อสูรเทพแปดมือมีความรู้สึกแปลกๆเขาเพียงรู้สึกได้ว่าเนื่องจากเวลาชะงักงานสมองที่ปวดร้าวอย่างรุนแรงของเขาดูเหมือนจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไปและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจและสบายใจ ความตั้งใจอันดื้อรั้นที่จะต่อสู้จนตายก็สั่นคลอนและร่างกายก็ผ่อนคลายมากโดยไม่รู้ตัว แสงสีเงินสว่างวาบและร่างที่สวยงามก็อยู่กลางอากาศแล้วซึ่งปรากฏตัวต่อหน้าศีรษะของอสูรเทพแปดมือกรงเล็บอันแหลมคมที่มีรัศมีหลากสีสันเบี่ยงลงมาโดยไม่ลังเลและด้วยเสียงที่ดังกรงเล็บอันแหลมคมก็ขวาหัวเข้าโดยตรง เสียงคำรามต่ำระเบิดภายในกะโหลกศีรษะทันที รัศมีแห่งการทำลายล้างทั้งหมดหยุดกระทันหัน ตาย ร่างใหญ่ของอสูรเทพแปดมือตกลงมาจากท้องฟ้า ตกลงบนพื้นพลังระเบิดขนาดมหึมากลายเป็นลำแสงแห่งแสงที่น่าสะพรึงกลัวลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าและรัศมีสีสีก็บานสะพรั่งกลืนกินทั้งสองเข้าไป ร่างที่จุดระเบิดแสงกระเพื่อมและสถานที่ทั้งหมดก็เกิดความโกลาหล นี่คืออะไร นี่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของอสูรเทพแปดมือในวันนี้และที่สำคัญนี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าหญิงมังกรทองลงมือในวันนี้ ใครจะคิดว่าการต่อสู้จะจบลงเร็วขนาดนี้ ในเวลาไม่นานอสูรเทพแปดมือก็ถูกกลืนกินทุกคนเห็นได้ว่าเขาตายแล้วในสายตาของผู้ชมทั่วไปอสูรเทพแปดมือปรากฏตัวบนเวทีและกำลังจะเปิดการโจมตีอันทรงพลัง แต่ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรง ดวงตาของเจ้าหญิงมังกรทองที่อยู่ตรงข้ามก็เบ่งบานด้วยความสุขใสสีม่วงสีทอง ชั่วครู่ต่อมาเธอก็เคลื่อนตัวไปยังฝั่งตรงข้ามของอสูรเทพแปดมือจากอากาศที่บางเบาเขาใช้กรงเล็บเพื่อทำให้ศัตรูตายกระบวนการนี้ใช้เวลาทั้งหมดเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนั่นคืออสูรเทพแปดมือและเขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งในบรรดาคนรุ่นใหม่ของอสูรเทพแปดมือ มันจะง่ายขนาดนั้นได้ยังไงนี่เป็นสิ่งที่เกินจินตนาการและยากยิ่งกว่าที่จะยอมรับ แสงค่อยๆมาบรรจบกันและร่างใหญ่ของอสูรเทพแปดมือก็หายไป แก่นแท้การทำลายล้างที่ส่งไปยังประตูนั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์นี่จะเป็นประโยชน์มากสำหรับการฝึกฝนในภายหลังของหลานเซียนโหยรีเมืองหลงและชิงเฮาเทียนอดไม่ได้ที่จะเปิดเผยอารมณ์ที่น่าสะพรึงกลัวในดวงตาของพวกเขาทั้งสองมองหน้ากันและพวกเขาก็ดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ความดูถูกในดวงตาของเจ้าหญิงมังกรทองมีจริงหรือไม่ เป็นเรื่องยากไหมที่จะบอกว่าเธอฟื้นพลังเต็มที่แล้วแต่สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร เธอไม่ได้สั่นคลอนพื้นฐานของเธอในการต่อสู้เมื่อวานนี้งั้นเหรอชิงเฮาเทียนปล่อยเสียงคำรามต่ำอารมณ์ของเขาแทบจะบ้าและคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วแม้ว่าอสูรเทพแปดมือจะแข็งแกร่งพอๆกับเมฆแต่ทว่าคนรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งเหล่านี้จะสามารถบรรลุระดับเทพหรือระดับที่สูงกว่าได้อย่างแน่นอนในอนาคตมีกี่คนที่เสียชีวิตในสองวันที่ผ่านมา เผ่าพันธุ์มังกรมีความแค้นเคืองกับอสูรเทพแปดมือหรือไม่หลี่มงหลงขมวดคิ้วเล็กน้อยในเวลานี้ถึงเวลาที่จะพักผ่อนบนสนามแล้ว หลานเซียนหยูไม่ได้นั่งลงเพื่อพักผ่อน เขาแค่ยืนอยู่ที่นั่นโดยหลับตา ราวกับว่าเขายืนอยู่ที่นั่นโดยหลับตาและมีสมาธิ สิบนาทีผ่านไปในพริบตาหลี่มงหลงโบกมือให้ชายหนุ่มจากเผ่าพันธุ์เทียนมาที่อยู่ข้างหลังเขาก้าวขึ้นไปบนเวทีแล้ว ชายผู้แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์เทียนหมาผู้นี้ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ถือดาบหนักและดวงตาของเขาก็เปล่งประกายขณะที่เขาจ้องมองไปที่หลานเซียนโหยที่อยู่ตรงหน้าเขาเจ้าหญิงมังกรทองข้ามีชื่อว่าเกาอี้หยางโปรดแสดงความเมตตาแก่ข้าด้วยชายหนุ่มจากเผ่าพันธุ์เทียนหมาระมัดระวังมากขึ้น อาสูรเทพแปดมือซึ่งตายอย่างรวดเร็วจนเขาซึ่งเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์ของเขาในการต่อสู้รู้สึกราวกับว่ามันเป็นกระต่ายและเจอสุนัขจิ้งจอก หลานเซียนโหยเพียงเหลือบมองเขาอย่างเงียบๆและยกมือขึ้นในทิศทางของไปเซียวเซียวด้วยแสงกระพริบในมือของไปเซียวเซียวหอกมังกรปีศาจน้ำแข็งก็บินออกมาและตกไปอยู่ในมือของหลานเซียนโหย หอกมังกรของหลานเซียนโหยระเบิดเมื่อวานนี้ตอนนี้เขาไม่สามารถใช้หอกมังกรของเขาได้มันจะเหมือนกันถ้าเขาใช้หอกมังกรปีศาจน้ำแข็ง เมื่อคิดตั้นเทียนหยางจำนวนสามสิบอันตกลงไปในถังการชำระเงินเขาไม่จำเป็นต้องซ่อนความแข็งแกร่งอีกต่อไป เกาอี้หยางขยับตัวและจิตวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเทียนมาก็พุ่งพ่านระเบิดออกมาทันที คำสั่งที่เขาได้รับนั้นคล้ายคลึงกับคำสั่งของอสูรเทพแปดมือเขาต้องปลดปล่อยพลังการต่อสู้ทั้งหมดของเขาในเวลาที่สั้นที่สุดเพื่อให้ได้พลังการทำลายล้างที่แข็งแกร่งที่สุดโดยไม่ต้องให้คู่ต่อสู้มีเวลาพักหายใจ หลานเซียนหยูก็เคลื่อนไหวเช่นกัน ปีกหลากสีสันของเขากระพือไปข้างหลังเขาและเขาก็บินไปข้างหน้าในระหว่างการบินวงกลมของแสงหลากสีสันก็กระเพื่อมออกจากร่างกายของเขาดูเหมือนจะดูดซับทุกสิ่งรอบตัวเขา แสงจ้าบนสนามประลองมันสว่างแต่ในเวลานี้ชั่วขณะหนึ่งมันทำให้ผู้คนรู้สึกสลัวราวกับว่าแรงกำเนิดแสงทั้งหมดถูกดูดออกไปโดยเขา หอกมังกรปีศาจน้ำแข็งระเบิดออกมาด้วยแสงสีน้ำเงินจางๆและแสงหอกก็ฟื้นคืนมาแต่ในขณะนี้รัศมีอันแหลมคมที่พุ่งออกมาจากร่างของหลานเซียนโหยทำให้เกาอี้หยางที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรู้สึกหายใจลำบากและรู้สึกสยองขวัญผุดขึ้นมาในใจโดยไม่รู้ตัว ในแง่ของการฝึกฝนเขายังคงด้อยกว่าเติ้งสูตงเติ้งสูตงเคยเผชิญหน้ากับไปซิวเซียวมาก่อนแต่ตอนนี้ เขากำลังเผชิญหน้ากับหลานเซียนโหยในวัยรุ่งโรจน์เขาเพียงรู้สึกได้ว่าพลังงานและความผันผวนของสายเลือดบนร่างกายของคู่ต่อสู้นั้นล้นหลามและกดเข้ามาหาเขาเหมือนทะเลที่มีพายุ จิตวิญญาณการต่อสู้ของเทียนหมาที่เล็ดลอดออกมาจากเขาผันผวนอย่างไม่มั่นคงแต่ในเวลานี้เกาอี้หยางไม่สามารถถอยกลับได้ดังนั้นเขาจึงต้องตะโกนเสียงดัง จิตวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก้าวหน้าขึ้นร่างกายของเขาก็หยุดกระทันหันและดาบหนักในมือของเขาก็ฟันออกอย่างช้าๆเมื่อเขาส่งพลังออกไปรัศมีของเขาก็ถึงจุดสูงสุดแล้วและทุกคนก็ได้ยินเสียงระเบิดและเสียงคำรามของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเทียนมาแผ่วเบา ดาบหนักที่ถูกเฉือนออกทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกๆราวกับว่าโลกทั้งโลกกำลังจะพังทลายเนื่องจากการฟันครั้งนี้คลื่นเทียนมาแห่งการฟาดฟันนี่คือทักษะที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าพันธุ์เทียนมาเมื่อฝึกฝนจนถึงขีดสุดก็สามารถตัดผ่านอวกาศและทำลายเรือรบที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ได้เกาอี้หยางยังคงบีบอัดพลังการต่อสู้เทียนมาของเขาต่อไปจนถึงขีดจำกัดที่ร่างกายของเขาสามารถรับได้ จากนั้นก็ระเบิดออกมาด้วยระดับพลังยุทธของเขานี่เป็นวิธีโจมตีที่คล้ายกับเทคนิคการเสียสละตนเองอยู่แล้ว ดาบแสงขนาดใหญ่ระเบิดทันทีและท้องฟ้าทั้งหมดก็สว่างขึ้น สนามหมายเลขหนึ่งซึ่งได้รับการกลืนกินโดยแสงของหลานเซียนหยูก็สว่างขึ้นอีกครั้ง ดาบแสงได้ทะลุผ่านอากาศทันทีและตกลงบนหลานเซียนหยู ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงมังกรทองไม่มีเวลาแม้จะป้องกันตัวเองความเร็วของการเดินทางในอวกาศนั้นเร็วมากจนเราไม่สามารถตอบสนองได้เลย คลื่นตัดของเทียนมาไม่เพียงแต่ทรงพลังอย่างยิ่งแต่ยังรวดเร็วอย่างยิ่งอีกด้วย หลังจากส่งการโจมตีนี้เกาอี้หยางดูเหมือนจะหมดพลังงานและไม่มีพลังงานแล้วแต่เมื่อเขาเห็นว่าเจ้าหญิงมังกรทองที่อยู่ตรงข้ามไม่สามารถหลบเลี่ยงได้รอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเขาโดยไม่รู้ตัวและเขารู้สึกโล่งใจที่บรรลุเป้าหมายแล้วเขาเชื่อว่าไม่ว่าการป้องกันของเจ้าหญิงมังกรทองจะแข็งแกร่งแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถต้านทานคลื่นแห่งดาวเทียนมาของเขาด้วยร่างกายของเธอได้ ทันทีที่ความคิดนี้เข้ามาในใจของเขาดวงตาของเขาก็จ้องมองทันทีเพราะทันใดนั้นเขาก็ค้นพบว่าเจ้าหญิงมังกรทองที่ดุร้ายและทรงพลังกำลังพุ่งเข้ามาหาเขาและเจ้าหญิงมังกรทองที่ถูกคลื่นพลังเทียนมาแห่งการฟาดฟันโจมตีก็หายตัวไปพลังคลื่นเทียนมาแห่งการฟาดฟันก็บินผ่านเขาไปและโจมตีอย่างแรงบนเกราะป้องกันของเวทีอันห่างไกล โล่ป้องกันได้รับการปกป้องร่วมกันโดยนักรบระดับเทพทั้งสี่ของเผ่าพันธุ์เทียนมามันแกว่งไปมาอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่ได้แตกหักเจ้ากำลังมองหาข้าอยู่หรือไม่เสียงเย็นชาดังมาจากด้านหลังเกาอี้หยางหันกลับมาอย่างกระทันหันแต่รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นเท่านั้น หอกมังกรปีศาจน้ำแข็งอันเยือกเย็นเจาะเข้าไปในหน้าอกและหลานเซียนโหยก็ปรากฏตัวที่สถานที่นี้ในเวลาที่ไม่ทราบแน่ชัด แสงหอกที่เหมือนสายฟ้าไม่ใช่สิ่งที่ชุดเกราะของเกาอี้หยางสามารถต้านทานได้การโจมตีที่สิ้นหวังของเขาทำให้เขาสูญเสียแม้แต่สัญชาตญาณในการป้องกันและเขาทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่เขาถูกแทง จบแล้วเขาจะตายไหมเมื่อเขาคิดในใจทันใดนั้นร่างกายของเขาก็เบาขึ้นและเขาก็ถูกโยนออกไป บินไปในทิศทางของหลี่เหมิงหลง บาดแผลของเขาไม่มีแม้แต่เลือดไหลออกมา แต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นน้ำแข็ง การต่อสู้สิ้นสุดลงแล้วทั่วทั้งสถานที่ก็เงียบงัน ในสายตาของผู้ที่แข็งแกร่งการต่อสู้นี้ เป็นการแข่งขันที่ทรงพลัง เกาอี้หยางแย่จริงๆ ที่เขาแทบไม่มีโอกาสสู้กับหลานเลยด้วยซ้ำ ใครก็ตามที่มีสายตาเฉียบแหลมจะเห็นว่าไม่เป็นเช่นนั้น เหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมเขาถึงล้มเหลว ที่จะกลืนกินคู่ต่อสู้ของเขาก็คือความตั้งใจของเขาถูกพรากไปเมื่อเขาเข้ามาในสนาม เมื่อเขาเผชิญหน้ากับรัศมีอันทรงพลังของหลานเซนโย เขารู้สึกขี้ขลาด ความกดดันทางสายเลือดที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ทำให้เขากระตือรือร้นที่จะทำภารกิจให้สำเร็จดังนั้น แม้ว่าเขาจะพยายามที่จะล็อกคู่ต่อสู้ เมื่อเขาปล่อยพลังของคลื่นแห่งเทียนมาแห่งการฟาดฟัน แต่เขาไม่ได้สังเกตเห็นเลยก่อนที่คู่ต่อสู้ของเขาจะแทนที่ร่างของเขาด้วยการเคลื่อนย้ายและทำลายการล็อกเป้าหมายของเขา ถ้าเขาสามารถยึดถือของตัวเองได้อย่างน้อยเขาก็มีโอกาสต่อสู้ได้นานขึ้น และเมื่อเขาตื่นตระหนกโดยสิ้นเชิง ผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้ก็ได้รับการตัดสินแล้ว ชนะสองครั้ง เจ้าหญิงมังกรทองไม่มีเจตนาที่จะชะลอเวลา เธอเอาชนะศัตรูอย่างรวดเร็วในสองเกมติดต่อกัน ทำให้ทุกคนเห็นว่าเธออยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ในเวลานี้ และไม่ได้รับผลกระทบจากการแข่งขันเมื่อวานนี้แต่อย่างใด แม้ในเวลานี้เธอแสดงให้เห็นแล้ว ความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเมื่อวาน ในเวลานี้ทั้งชิงเฮ่าเทียนและหลี่เหมิงหลงรู้สึกสับสนเล็กน้อย เมื่อวานเจ้าหญิงมังกรทองแข็งแกร่งพอแล้ว แล้วทำไมวันนี้เธอถึงพัฒนาขึ้นอีก สมเหตุสมผลไหม มันไม่มีสมเหตุสมผลเลย โดยเฉพาะชิงเฮ่าเทียน เขาอยากจะถามตอนนี้ว่าทำไมเขาถึงพูดถูก อาสูรเทพแปดมือของเขาไร้ความปราณีทำไมผู้คนในเผ่าเทียนมาถึงมีความปราณี ถ้าหลานเซียนหยูตอบตามความเป็นจริงนั่นเป็นเพราะเทียนหมานั้นไร้ประโยชน์ แกนกลางของอสูรเทพแปดมือของเจ้ามีพลังทำลายล้างมหาศาล สามารถช่วยให้ข้าฝึกฝนได้ งั้นข้าก็จะจัดการกับพวกเขา คำอธิบายโดยผิวเผินก็ชัดเจนเช่นกัน หากอสูรเทพแปดมือขึ้นสู่อำนาจและเปิดการโจมตีที่รุนแรงนั่นเป็นกลยุทธ์ในการทำลายศัตรูโดยพื้นฐาน พวกเขาถูกสั่งให้โจมตีแบบนี้เท่านั้น และพวกเขาจะได้รับความปราณีหรือไม่ หลังจากที่พวกเขาใช้กลยุทธ์ดังกล่าว หลังจากชัยชนะสองครั้งติดต่อกันผู้ชมต่างรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ชม และบรรยากาศโดยรอบก็ประสบกับการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเช่นกัน ชนเผ่าอื่นๆหวังว่าที่จะได้แต่งงานกับเผ่าพันธุ์มังกร โดยเฉพาะกับผู้มีอำนาจอย่างเจ้าหญิงมังกรทอง แต่เมื่อพวกเขาเห็นคริสตัลเทียนหยางจำนวน สามสิบ อัน ถูกโยนลงไปในถังชำระ พวกเขาก็เข้าใจว่าเผ่าพันธุ์เทียนหมาและเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือ ตั้งใจแน่วแน่ที่จะเอาชนะเจ้าหญิงมังกรทอง และจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาหากไม่มีพวกเขา เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกได้ว่าไม่มีความโกรธในใจ ในเวลานี้เมื่อเห็นหลานเอาชนะคนที่แข็งแกร่งของทั้งสองเผ่าทีละคน พวกเขารู้สึกมีความสุขมาก เมื่อมองไปที่หลี่หมงหลงและชิงเฮาเทียน พวกเขารู้สึกมีความสุขจริงๆ ชิงเฮาเทียนหันไปมองหลี่หมงหลง ดวงตาของเขาดูเหมือนจะถามว่า เราควรทำอย่างไรต่อในสถานการณ์นี้ พวกเขาไม่สามารถกัดฟันและอดทนได้ คิดต้านเทียนหยาง ที่พวกเขาใส่ลงไปในถังชำระเงิน จะไม่ได้กลับมาอย่างแน่นอน หากพวกเขายอมแพ้แบบนี้ นั่นคงเป็นความพ่ายแพ้จริงๆ สิ่งสุดท้ายที่เขามอบให้กับชิงเฮาเทียนคือท่าทางที่แน่วแน่และดุดัน หลังจากสบตากันทั้งคู่ ก็เข้าใจว่าวิธีเดียวที่จะยืนหยัดในการแข่งขันครั้งนี้คือการอดทนไว้ ในตอนที่สมาชิกคนแรกของเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือกำลังจะลงสนามทันใดนั้น กระแสแสงก็แวบขึ้นมาและตกลงไปในถังชำระเงินของเวทีที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวนี้คืออะไรมันชัดเจนมากจนทุกคนมองดูมันพร้อมเพรียงกัน ท่ามกลางฝูงชนใครเป็นคนที่โยนคิดต้านเทียนหยางลงไปในถังชำระเงิน ทั้งหลี่หมงหลงและชิงห้าวเทียนก็ไม่พบบุคคลนั้นในทันที เพราะคนที่แข็งแกร่งจากเชื้อชาติต่างๆที่นั่นได้ปิดกั้นการมองเห็นของพวกเขาด้วยร่างกายของพวกเขา และสีหน้าของชิงห้าวเทียนก็เปลี่ยนไปทันที มันมืดลง พวกเขาโยนเหรียญคิดต้านเทียนหยางสามสิบอันเพื่อไม่ให้เผ่าพันธุ์อื่นมายุ่งกับพวกเขาตามทฤษฎีแล้วคิดต้านเทียนหยางสามสิบอันก็เพียงพอที่จะผูกขาดเกมการต่อสู้นี้อย่างแน่นอน แต่ใครล่ะ คนใดหมายความว่านี่มันยั่วยุกันชัดๆ หมายความว่าคนสองเผ่าไม่สามารถชนะได้แม้จะผ่านไปสามสิบเกมแล้ว และมันจะไม่หมดเวลาอย่างแน่นอน และคนคนนั้นก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไป นี่เป็นการยั่วยุเผ่าเทียนมาและอสูรเทพแปดมืออย่างแน่นอน ในที่สุดอสูรเทพแปดมือคนที่สองก็ขึ้นไปบนเวทีและดวงตาของเขาก็รู้สึกระวังตัวมากขึ้น เมื่อเขามองไปที่หลานเซนโย อสูรเทพแปดมือไม่กลัวความตายอย่างแน่นอน และพวกเขามีจิตวิญญาณแห่งการเสียสละที่ไม่ธรรมดาการต่อสู้เป็นความปรารถนาของพวกเขาแต่พวกเขาไม่สามารถตายอย่างไร้ประโยชน์ได้ ดังนั้นชายคนนี้จึงไม่ได้มาเพื่อจุดชนวนแก่นแท้อสูรเทพแปดแขนของตัวเองเหมือนอย่างที่คนอื่นทำ แต่เขากลับถือดาบหนักแปดเล่มและมองดูหลานเซนโยอย่างระมัดระวัง ปีกของเขากางออกด้านหลังและพลังแห่งการทำลายล้างก็พุ่งพ่าน เขากำลังมองหาโอกาสในการดำเนินการ หลานเซนโยยังคงยืนอยู่ตรงกลางสนามดวงตาของเขาปิดลง ราวกับว่าเขาไม่รู้ว่าถึงเวลาแล้วและเกมต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้น มือขวาของเขายังคงจับหอกมังกรปีศาจน้ำแข็ง และมีรัศมีแสงกระพริบอยู่นอกเหนือหอกมังกร เวลาผ่านไปนาทีต่อวินาที และอสูรเทพแปดมือก็ค่อยๆหมุนไปรอบๆหลานเซียนหยูอยู่ในวงกลมด้านนอกมองหาโอกาสที่จะดำเนินการ ในสายตาของเขาร่างกายของหลานเซียนโหยเต็มไปด้วยข้อบกพร่องและไม่มีส่วนใดของเขาที่จะคงกระพันแต่ยิ่งมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกเหมือนไม่มีทางโจมตีมากขึ้นเท่านั้น เป็นเรื่องยากมากที่อสูรเทพแปดแขนจะไม่กล้าโจมตีแต่ณเวลานี้อสูรเทพแปดแขนก็ทำเช่นนั้น ในสายตาของอสูรเทพแปดแขนดูเหมือนว่าคนตรงหน้าเขาไม่ได้สวยสิ่งที่เห็นคือคนคนนี้ทุบตีเผ่าพันธุ์ของเขาหลายคนและตอนนี้เขาก็อยู่ตรงหน้าเขาระวังตัวเกินไปไม่ได้แต่ทว่าเขาสามารถรอได้แต่คนด้านล่างไม่สามารถรอได้ด้วยการลังเลใจที่จะไม่โจมตีเขาจะไม่ให้เวลาเจ้าหญิงมังกรทองได้พักผ่อนมากขึ้นหรือยิ่งกว่านั้นยิ่งดีเลย์นานเท่าไหร่การต่อสู้ก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้นมันจะเป็นโอกาสที่ดีต่อเจ้าหญิงมังกรทอง ชิงเฮ่าเทียนในกลุ่มผู้ชมอดไม่ได้ที่จะคำรามว่าโจมตีเร็วเข้าเมื่อถูกกระตุ้นดวงตาของอสูรเทพแปดแขนบนเวทีก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีคำรามอย่างรุนแรงดื่มพลังแห่งการทำลายล้างและฟันด้วยดาบหนักแปดเล่มในตัวเขายื่นออกไปทันทีแสงดาบขนาดใหญ่พันกันเป็นตาข่ายดาบปกคลุมหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกันกับที่คู่ต่อสู้ระเบิดพลัง เขาแตะนิ้วเท้าของเขาบนพื้นกระพือปีกมังกรสีสันสดใสที่อยู่ข้างหลังเขาและบินไปหาคู่ต่อสู้ของเขาราวกับคลื่นไฟฟ้าหลานเซียนโหยพุ่งตรงไปที่แสงดาบโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะถอยกลับช่วงเวลาต่อมาทุกคนก็เห็นฉากหนึ่งที่ทำให้พวกเขาตื่นตาตื่นใจ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ